สวัสดีครับพบกับผม ชนะชน ซีเรมอร์ฟอยซอยิกินี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตที่ผมได้ผ่านมาประมาณ 475 ปีที่ผ่านมา อยากจะบอกเอาไว้ว่าถ้าคุณอยากเป็นคนพิเศษสำหรับใครสักคน คุณต้องสั่งกะเพราไข่ดาว2ฟอง เพราะว่าคุณจะได้สั่งพิเศษจะฝากไว้ให้คิดถ้าคุณเลี้ยงแมว คุณต้องซื้ออาหารแมว เพราะว่า มันต้องกินอาหารแน่ๆผมมั่นใจว่ามันต้องกินอาหารแมวแน่ๆ เพราะผมคิดว่าต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก อยากให้เธอแก้ หรือว่าคุณจะเลี้ยงหมา ก็ต้องซื้ออาหารหมามาแน่ๆ เหมือนกับลอร์ดโวลเดอมอร์ที่กล่าวเอาไว้ว่าเปโซ คาปูชิโน่ซึ่งมันแปลว่าการทานกาแฟในตอนเช้าไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพ มันจะทำให้ฟันของคุณเหลืองเตอะและไม่สวย ให้คุณหันมากินเป๊ปซี่ดีกว่า เพราะกาแฟมันขม ส่วนเป๊ปซี่มันจะอร่อยกว่า เขาไม่ได้จ่าย แต่ผมอยากกินก็เท่านั้นเอง ซึ่ง คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่คุณอาจจะมองว่าผมตลก จริงๆไม่ใช่ ผมไม่ตลก เสื้อที่ผมใส่อยู่ไม่ใช่สูทแต่เป็นเสื้อช็อปผมเด็กช่าง ผมเด็กช่างพอ ช่างอะไร ช่างเงาะ เงาะอะไร เงาะโรงเรียน โรงเรียนอะไร โรงเรียนรัฐบาลทำไมล่ะครับ คุณหาว่าผมตลก ผมไม่ตลก เขาเรียกเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ เหมือนที่พี่เสกโลโซบอกไว้ you fucking idiot fucking stupid you know what I mean fuck off right จะว่าไปแล้วหวีของผมก็สวยดีเหมือนกัน เหมือนกับที่แอนนาพูดเอาไว้ว่ามีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีเป๊ปซี่จะกินโคลา มีโคลาจะกินสไปซ์ซึ่ง มันเป็นอย่างเดียวที่ให้คุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในชีวิตของคุณว่าคุณจะเลือกกินเป๊ปซี่หรือโคลาหรือสไปซ์หรือน้ำส้มหรือน้ำแดง ถ้าคุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว คุณจะเจอทางออก ทุกปัญหามีทางออกแค่หาประตูให้เจอ อย่าออกทางหน้าต่างเพราะว่ามันจะสูง มันไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่อยากให้ผู้ชายของตัวเองนั้นไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นวันนี้กล่าวไว้บอกว่า กูเคยด่าแม่ตียาย ดูดโอจีแม่กูตีตาย เห็นไหม ปัญหามันจะเคลียร์ ซึ่งการใช้ชีวิตมันต้องไปตามปรัชญาเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ที่บอกเอาไว้ว่า What's your name? My name is Harry มันแปลว่า ทุกปัญหาย่อมมีอุปสรรค และคุณ จะประสบความสำเร็จ ไม่ได้ถ้าไม่เจออุปสรรค และท้ายนี้ ผมจะบอกไว้ว่าอันผู้ชายมากมายกว่าฝูงลิงจะจีบทิ้งจีบขว้างก็ยังไหวถึงอกหักรักคุดช่างบรรลัยเพื่อนเอ๋ยอย่าเสียใจกระเทยมี อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไปชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆช่องนี้ BGC Story ไม่มีสาระ แต่มีแต่เสียงหัวเราะ ขอบคุณครับ